สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเข็มขัดสำหรับงานช่าง ของแบรนด์ TOUGHBUILT ในตระกูล Kryptek นะครับ ในซีรีส์ Kryptek ของ TOUGHBUILT นะครับ ก็จะมีเข็มขัดตัวเริ่มต้นก็คือตัวเข็มขัดสีเหลืองๆดำๆตัวนี้นะครับ อย่างเดียวไม่มีนวมด้านหลัง และไม่มีออปชั่นเสริมใดๆเลย จะแถมมาให้กับตัวปรับระยะเข็มขัดตัวนี้นะครับ เวลามันยาวเกินไปเราตัดแล้วก็เอาไฟมาลนให้ มันหายเป็นขนๆนะครับ จากการตัดเชือก แล้วก็ใช้ตัวเหล็กตัวนี้ แล้วก็เอาคีมกด เข้าไป จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ว่าตัว TB-CT สี่สิบสอง ผมไม่ได้นำมาด้วย เพราะว่ามันก็เป็นแค่ตัว สายเข็มขัดธรรมดาสีเหลืองๆดำๆเป็นผ้าอย่างนี้นะครับ เหมือนกันทุกตัว TB-CT สี่สิบสอง เนี่ยถือเป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล Kryptek เลย แต่ตัวเนี้ยเพิ่งออกมาใหม่เป็น TB-CT สี่สิบเอ็ด บี คือเรียกง่ายๆว่าเสริมออปชันมาจาก สี่สิบสอง แต่ราคาก็ไม่ได้พุ่งแบบพุ่งไปเยอะนะครับ ในสรีระผู้ใส่ก็คือ สามสิบสองถึงสี่สิบแปด นิ้วรอบเอวนะครับ ถ้าเป็นเซนก็ แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซน ถือว่าใส่ได้หลายๆท่านใส่ได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีตัวตะขอตัวนี้ สี่ ชิ้น มาให้มากับเข็มขัดเลย สำหรับท่านที่นำไปใช้กับ TB-CT ห้าสิบเอ็ด จี ตัวนี้นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นเอี้ยม ประมาณนี้ครับ เราสามารถนำไปยึดกับแบรนด์อื่นได้นะครับ TB-CT สี่สิบเอ็ด จี เพราะว่า ดั้งเดิมแล้วเราซื้อ อ่า ขออภัยครับ ตัว TB-CT ห้าสิบเอ็ด จี เนี่ยดั้งเดิมแล้วอะ เราซื้อไปเขาจะแถมตัวเนี้ย ไปคล้องกับเข็มขัดให้อยู่แล้ว สำหรับท่านที่ใช้เข็มขัดแบรนด์อื่นอยู่ แต่ว่าอยากได้เอี้ยมไปก็สามารถซื้อไปใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัว สี่สิบเอ็ด บี นะครับ ตัวนี้ นวมเขาอ่ะจะให้มาใน ไซส์ที่พอดีกับเข็มขัดสำหรับ ใครที่ต้องการความคล่องตัวก้มๆเงยๆบ่อยๆ ปีนขึ้นที่สูงต้องการความคล่องตัวสูงๆ ตัวนี้ถือเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ มากเลย แล้วก็มาถึงตัวถัดไปเลยนะครับ จะเป็นตัวที่มีออปชันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ TB-CT สี่สิบเอ็ด ไม่มีไม่มีตัว B ตามหลังนะครับ เป็น TB-CT สี่สิบเอ็ด ก็เหมือนกันเลยครับกับ สี่สิบเอ็ด บี แต่ว่า สี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีนวมด้านหลังขึ้นมาให้ สำหรับพยุงหลังลดอาการปวดหลังสำหรับ คนที่ต้องการจะพยุงหลังไม่ให้เรารู้สึกปวดหลังเวลาก้มยกของหยิบของอะไรพวกนี้นะครับ มันช่วยได้เยอะพอสมควรเลยหลังจากที่ผมลองใช้ในการปีนป่ายหลังคาหรือใช้งานทั่วไปประจำวัน ในแต่ละวันหลายๆครั้งแล้วนะครับ มาถึงตัวถัดไป ตัว TB CT สี่สิบ พี นะครับ ตัวนี้ TB-CT สี่สิบ พี จะเป็นเข็มขัดในลักษณะที่เป็นรูเหมือนเข็มขัดที่เราใส่ช่องทั่วไปนะครับ ก็คือเราจะปรับละเอียดไม่ได้เหมือนตระกูล สี่สิบเอ็ด แต่ สี่สิบ พี เนี่ยได้ความ Heavy Duty มาเต็มๆ คือแบกเต็มที่เข็มขัดมันไม่เลื่อนไปไหนเลย แล้วก็ตัว สี่สิบ พี เนี่ยนะครับ นวมเขาใส่มาเต็มทั้งหน้าทั้งหลัง คือมันพยุงให้หมดเลยอะทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง แล้วก็ตะขอสำหรับเกี่ยวพวกใช้งานกับ อี เอ็ม ห้าสิบเอ็ด จี นะครับ ก็ให้มาเป็นแบบนี้ แต่จะไม่มีการให้ตัวปรับตัวอะไรได้นะครับ มันจะไม่มีอิสระในการปรับ แต่ว่าเราก็เอาตัวตะขอของ ห้าสิบเอ็ด จี มาใช้แทนได้เหมือนกันครับ แล้วก็ไปถึงตัวต่อไปเลย ตัวนี้จะเป็นเซต Full Option ของ Kryptek นะครับ ที่เป็นเซตเซตตัวเซตแรกๆที่วางจำหน่ายในไทยเลย ก็จะเป็น TB-CT หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม พี ตัวเข็มขัดของเขานะครับ จะเป็นตัวเข็มขัด TB-CT สี่สิบเอ็ด พี ตัวนี้จะมีตัวนวมนะครับมาให้ จะเป็น TB-CT สี่สิบเอ็ด พี เนี่ย ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเข็มขัดตัวท็อปของทาง TOUGHBUILT เลย ในตระกูล Kryptek นะครับ ก็จะมีนวม มีหูปรับแบบนี้แบบตายตัวมาให้ เราจะขยับไม่ได้ แต่ถ้าไปใช้กับ ห้าสิบเอ็ด จี เราก็ใช้ห่วงของ ห้าสิบเอ็ด จี ได้อยู่ดี แล้วก็นวมนะครับ มันใส่มาทั้งหน้าทั้งหลัง ก็คือเป็นนวมขนาดใหญ่พร้อมกับเข็มขัดมาชุดเต็ม แล้วก็ถ้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม พี เนี่ยจะแถมกระเป๋า Kryptek ให้สองใบ แต่ถ้าลูกค้าสั่งเป็น TB-CT สี่สิบเอ็ด พี อย่างเดียวจะได้ไปแค่เข็มขัดนะครับสำหรับท่านที่ลองรับชมแล้วก็ดูในส่วนของเข็มขัดแต่ละตัวนะครับ แล้วยังมีข้อสงสัยหรืออ่าไม่แน่ใจในส่วนไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทั้งทางเพจ Shopee Lazada Facebook อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนการสั่งซื้อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ